สวัสดีจ้า เดี๋ยวคลิปนี้สิพามาเก็บใบกะเพราเด้อจ้ะ เก็บใบกะเพราไปใส่ช่องฟรีซคือเก่านั่นล่ะจ้า ก่อนอื่นเฮามาเบิ่งใบกะเพราเด้อจ้ะ งามงามตอนนี้ นางกำลังออกดอกแซมแล้วเด้อจ้ะนี่ ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆหอมๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าข้อยบ่มีเวลาเก็บเนาะ มันก็เลยได้ออกดอก ปกติจะบ่ได้ปล่อยให้ออกดอกเด้อจ้ะ แต่ว่าออกดอกก็บ่เป็นหยัง นางดอกอ่อนอยู่จ้ะ ช่อดอกอ่อนๆ แฮ่งผัดแซ่บ พุ้นน่ะเบิ่งดู แซมดอกอะ ใบก็ใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใบใหญ่ๆนี่ก็เฮาก็กินได้เบิดเด้อจ้ะ มันบ่ได้แก่ เพิ่นดูใบนาง นี่คืออยู่ในกระถางเด้อจ้ะ ที่ว่าอยู่ในเรือนปลูกผักน่ะ ใบกะเพรา ใบทูนมาบังอีกละ มีทูนอยู่กระถางหนึ่งนี่ ต้นทูน ปีที่แล้ว ปีก่อนปลูก หัวมันก็งอกขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ พอหน้าหนาวหัวมันจะยุบลงไปเด้ พอหน้าร้อน มันก็โป่งขึ้นมาใหม่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ต้นทูนน่ะ ปลูกเมืองหนาว ตอนนี้นางกำลังเริ่มใหญ่ละ นี่จ้ะ ดูกะเพรา นี่กะเพราพันธุ์บ้านเฮาเด้จ้ะ ข้อยเก็บเม็ดแห้งมาจากสวนอยู่เมืองไทย พันธุ์กะเพราขาว กะเพรานาเฮาน่ะจ้ะ หอมหอม เข้ามาในนี่ ถ้าเฮาลองไปเฮ็ดมือใส่แบบนี้เนี่ย หอมขนาดเลย กลิ่นมันนี่แฮงเนาะ กะเพราอ่ะ มันหอม ดูแซมดอกเต็มเลยพุ้นน่ะ หอมหอม ออกดอกส้นหลังคาแล้วพุ้น ส้นหลังคาไอ้ตู้ปลูกผักแล้วจ้ะ อันนี้ยอดอัวๆเด้นี่ กระถางนี่ยอดอัว อัวสุกกระถางละจ้ะ ดูกระถางน้อยๆหนึ่งเด้ข่อยปลูกนะ อันนี้กระถางบ่ใหญ่เด้อันนี้ อันสีขาวน่ะกระถางใหญ่อยู่ กระถางนี่ประมาณ 3 ลิตรเด้อจ้ะนี่ น่าจะ 3 ลิตรที่ปลูกอะ ส่วนสีขาวนี่เป็นกระแป๋งนี่ 10 ลิตรจ้ะนี่ หมู่นี่กระแป๋ง 10 ลิตร ถ่ายเบิ่งไกลๆ มื้อนี้บดๆ ครึ้มๆ คือสิบ่มีแดดหลายดอก เห็นบ่ เดี๋ยวเฮามาลงมือเก็บกะเพราเลยจ้า ข้อยสิเด็ดยอดเอาเลยเด้อจ้ะ นี่ มันเสาะอยู่ดอก เสาะเสาะ เด็ดยอดเลย จะได้ปงใหม่อีก กว่าสิถึงไอ้หน้าหนาวนางก็จะได้เก็บอีก หลายรอบอยู่จ้ะ เด็ดเอาแล้วเฮาก็ไปเลือกเอา ยอดอ่อนลิออกนะจ้ะ บ่แม่นยอดอ่อน ไปลิออกจากก้าน จะได้ล้าง แล้วก็แพ็คใส่ถุงคือเก่านั่นล่ะจ้ะ แพ็คใส่ถุงใส่ช่องฟรีซ หอม เอาไปวางไว้ในบ้านก็จะชื่นใจดีเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ ใส่กะต่า กะเพราบ้านเฮามันจั่งหอมเด้อจ้ะ ถ้ากะเพราเมืองฝรั่งมันบ่หอมดอก เฮ้ย กะเพราเมืองฝรั่งบ่มีเนาะ ข้อยก็ลืม <laughs> มันมีแต่แมงลัก <laughs> บัดใด เมืองฝรั่งก็มีแมงลักโหระพาจ้ะ แต่ว่ามันบ่ได้หอมคือบ้านเฮาดอก พุ้นน่ะ เด็ดยาวๆ โลด เดี๋ยวไปลิเอา เดี๋ยวไปลิเอาไอ้ใบมัน ก้านอ่อนๆ ก็กินได้ หักเอา ยื้อยาก ยื้อไกล มือหนึ่งมันจับกล้องมันยื้อไกลเนาะจ้ะ เด็ดนางสิได้แตกขึ้นมาใหม่อีกสันตัว หอม เฮาเด็ดแบบซี้ไปถืก หอมคัก เอ๊ะ ดู สะออนจ้ะ โอ้ย สะออน เบิ่งดอกอ่อนๆ พุ้นน่ะ ขั่วเนื้อเนาะ ขั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้มบ้านเฮา โอ้ย แซ่บหลาย มันแต่สาดแล้ว หอม ข้อยเอาไอ้หน่อไม้ส้มแม่ข้อยเฮ็ดอยู่เมืองไทยมา เมืองนอกนำเด้ เป็นกระปุกอะ ขนใส่เครื่องมา หน่อไม้ร้านไทยเขาก็มีขาย แต่ว่ามันก็รสชาติบ่คือเฮ็ดเองเนาะจ้ะ นานๆไปก็ขนมา ของกินเต็มขนกระเป๋าเดินทางอะมีแต่ของกินได้จากกลับไทยแต่ละเที่ยสองกระเป๋าเต็มอายะเอาโลดไปยามใด เพียค่าเครื่องมันแพงเนาะไปเที่ยต้องขนมาให้คุ้มเนาะแม่นบ่ต้องขนมาให้คุ้มค่าผัดกะเพราแซ่บเมนูที่ว่ากินบ่รู้จักเบื่อเนาะจ้ะผัดกะเพราเยอะแยะไปหมดเลยถ้าปลูกมันก็ได้กินจ้ะถ้าขยันปลูกนะอยู่เมืองนอกหน้าร้อนปลูกมันก็ได้กินอยู่จ้ะถ้าขี้คร้านมันก็บ่ได้กินแหล้วเนาะบ่ได้ปลูกยังว่าแหละผู้มักบ่มักบางคนก็บ่มีเวลาพุ่นน่ะเห็นบ่ได้เกือบเต็มกระตาเลยจ้ะนี่อันนี้เก็บยังบ่เบิดเลยเดี๋ยวค่อยเก็บเพิ่มให้แล้วก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงนี่จ้าเก็บได้แล้วเด้อจ้านี่หนึ่งกระตาหนึ่งตะกร้าหนึ่งตะกร้าได้หลายอยู่นี่จ้ะบัดที่นี่เดี๋ยวสิไปเด็ดก่อนเด้อจ้ะเด็ดใบเด็ดไอ้ยอดออกจากกิ่งก่อนเด้อจ้าไปะเดี๋ยวสิพาไปเด็ดยอดกันเดี๋ยวเราก็ลิยอดออกสิละจ้ะนี่ถ้ายอดนั้นอ่อนเราก็เอาเบิดเลยจะได้ยาวๆแบบนี้จ้ะพุ่นนะลิออกจับรูดพูดกันสี่ก็ได้เด้อจ้ะได้หลายเด้เพียเบิ่งในกระตาหอมชื่นใจเลยดอกอ่อนๆล่ะแซ่บเพราะว่าดอกมันแซ่บเด้เนาะ เด็ดแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็เอาไอ้เครื่องมาหมุนสลัดน้ำออกแบบตอนนั้นแหละจ้ะเหมือนกับเก็บโหระพาแมงลัก ให้สะเด็ดน้ำเราจั่งเอาไอ้แพ็คใส่ถุงจ้ะแล้วก็ไปใส่ห้องเย็น ได้หลายแล้วเด้อจ้านี่ เด็ดอ่ะ ยังบ่แล้วดอก เด็ดไปเรื่อยๆ เด็ดไปเรื่อยๆยังบ่เสร็จ ยืนเด็ดจนปวดแขนพุ่นละ ถ้าได้ยอดสั้นๆเราก็เอาทั้งยอดเลยก็ได้จ้ะ แล้วแต่มักเนาะจ้ะ เพราะว่ามันยอดอ่อนมักยอด น้อยยอดใหญ่มักสั้นมักยาวว่าซั่นเถาะ นี่จ้า เด็ดแล้วเรียบร้อยเด้นี่ ได้กระด้งน้อยๆนึงจ้ะ ได้กระด้งน้อยนึง ใบกะเพราเด็ดแล้ว บัดที่นี่ก็สิไปล้างน้ำเด้จ้ะ ล้างน้ำแล้วก็จะมาสะเด็ดน้ำ นี่จ้ากะเพราที่ว่าล้างน้ำแล้วเรียบร้อย บัดที่นี่ ก็จะไปใส่ไอ้อิหยังของปั่นละจ้ะของปั่นให้สะเด็ดน้ำเนี่ย ปั่นสะเด็ดน้ำแล้วก็หมุนๆเหมือนไอ้รอบที่แล้วที่ว่า เก็บใบไอ้โหระพากับแมงลักมานั่นแหละจ้ะ เอาใส่ไปทีละน้อย น้ำสิได้สะเด็ดเร็วจ้ะหมุนจะได้บ่หนักมือ แล้วก็ปั่น หยุดหยุด นี่จ้ะ สะเด็ดน้ำเรียบร้อย เทใส่ถาดไว้ก่อน มันก็จะแห้งได้ล่ะ เดี๋ยวเทน้ำนี่ทิ้งอันที่น้ำปั้นออก เครื่องทุ่นแรงนี่ก็ดีนะจ๊ะ สะดวก ถ้างั้นเราต้องไปนั่งใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำ แป๊บเดียวก็แล้ว หอม กลิ่นกะเพรา หมุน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 แล้วก็หมุน ใจร้อน ยังบ่หยุดดีต้องเปิดมันออก เฮาก็เฮ็ดไปจนว่าแล้วพุ่นเด้อจ้า เดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกเทื่อนึง อันนี้คือปั้นสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ จะได้ประมาณนี้ นางก็จะแห้ง เนี่ย สะเด็ดน้ำเราก็จะเป็นจั่งซี้ละจ้ะ แล้วเราก็เอาไปบรรจุใส่ถุงเลยจ้ะ ตามความชอบว่าจะมักแบ่งเป็นถุงน้อยถุงใหญ่ กะพอเวลาที่ว่าผัดเทื่อละรอบนะจ้ะ ข้อยจะใส่ถุงจั่งซี้เด้อจ้ะนี่ แบ่งใส่ถุงจั่งซี้ แล้วแต่ถนัดเด้อจ้ะว่าเรามีถุงแบบใดเราก็ใส่ไป ก็กะเพราะว่าใส่แต่ละรอบเด้อจ้ะกะเพราน่ะ ว่าจะใส่น้อยใส่หลายแต่ละรอบ แล้วก็ หมุนหมุนอัดลม บรรจุใส่ถุงซี้เลยจ้ะ แล้วก็พับจั่งซี้ละจ้ะ แล้วแต่ว่าสิพับแบบใดเลยจ้ะ อันนี้ตามถนัด ตามแต่สะดวก มักใส่น้อยใส่หลายตามแต่ชอบจ้ะ ไล่ลมออกก่อน นี่จ้า แพ็คเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ละจ้ะ ตอนใส่ถาดตอนเฮาอันนั้นล้างแล้วน่ะ เหมือนก็หลายๆเนาะ พอแพ็คใส่ถุงแล้วแฟบเนาะ แฟบแล้วก็จะเหลือแค่นี้ละจ้ะ มาที่นี่ เฮาเอามาบรรจุใส่ถุงใหญ่อีกเที่ยนึงเด้อจ้ะ อีกรอบ ถุงซิปล็อกนี่จ้ะ เพื่อสะดวกในการหยิบใส่ หรือว่าผู้ใดสิใส่ในช่องฟรีซแบบนี้เลยก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่สะดวกเด้อจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า แพ็คใส่ถุง ก็จะได้แบบนี้ละจ้ะ เอาแพ็คใส่ถุงง่ายๆแบบนี้ เวลาไปหยิบใส่ก็สะดวกจ้ะ หยิบออกมาทีละถุงหรือสองถุงแล้วแต่จ้ะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า